ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน กล่าวถึงปริศนาธรรมค้ำชีวิตเพื่อเป็นข้อคิด ข้อวินิจฉัยข้อปฏิบัติต่อท่านทั้งหลาย ในตอนที่แล้วได้กล่าวว่าอย่าเอาปากไปอมหอก ต่อมาอย่าเอาน้ำไปกรอกกระบอกปืน ท่านผู้ชมลองคิดดูสิว่า คำว่าเอาน้ำไปกรอกกระบอกปืนมีประโยชน์อะไร ถ้าปืนลั่น เราอยู่ตรงหน้ากระบอกปืนมันก็ลั่นใส่เรา นี่หมายความว่า เมื่อที่ใดก็ตามที่เรานั่งอยู่ด้วย จะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม เมื่อมีคนทะเลาะกัน เรียกว่าทะเลาะต่อหน้าเรา ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาเรียกว่าลูกหลานบริวารทะเลาะข้ามหัวเรา นั่นแสดงว่าเขาขาดความเคารพในเรา ถ้าเขาเคารพในเรา เขาจะไม่เถียงต่อหน้าเรา เขาจะฟังเรา เขาจะถามความคิดเห็นของเรา แต่ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ได้ทะเลาะต่อหน้าเรา หรือทะเลาะต่อหน้าสาธารณชน ท่านอย่าไปห้ามเขานะ ท่านไม่มีความหมายอะไรเลย ที่ไปห้ามบอกใจเย็นๆนะไม่เอาหน้าเลิกกันหน้านะ เขาถามว่าเรื่องอะไรอะ ยุ่ง เขาไปเสือก ถอยไป ถ้าเราปรารถนาดียิ่งห้ามเท่าไหร่ คนที่จะเจ็บคนแรกโดนทำร้ายคนแรกคือตัวเรา ดังนั้นในการที่ดำรงชีวิตอยู่ เมื่อแม้มีผู้ใดผู้หนึ่งทะเลาะกันต่อหน้าเรา จงเดินหนีเสีย ไปเสียให้ไกลแม้แต่เป็นลูกเป็นหลาน ให้เขาจัดการกันเองไม่ต้องยุไม่ต้องพูด เดินออกไปเสียให้ไกลๆแล้วแต่เขา ถึงเราพูดไปเขาก็ไม่เคารพเรา ห้ามไปให้ใจเย็นๆเขาก็ไม่เย็นเขากลับจะเถียงเรา แล้วเราก็อารมณ์เสียและบางทีเราก็ลงมือก่อน ลงมือด้วยความรักความปรารถนาดี อย่างนี้ไม่ได้ ถือว่าผิดหลักของการปฏิบัติ ในการอยู่ร่วมกัน ความไม่เคารพนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้ดังนั้นเวลาที่ ไปบรรยายจึงต้องมีหนังสือนิมนต์มาก่อนเชื้อเชิญมาก่อนแสดงเขาอยากให้เราพูด เวลาจะขึ้นธรรมะเทศก็ต้องอาราธนาธรรมแสดงเขาอยากให้เราพูด ถ้าอยู่ดีนะเขาไม่อาราธ